สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อแหนแดงนะคะ ที่ได้เพาะไว้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะ แอมใส่ไว้3กำมือนะคะ ผ่านไป7วันนะคะ ก็คือมันจะขยายนะ คือ7วัน มาดูความใหญ่โตนะคะ สวยมากนะคะนี่ แหนแดงนะคะ จริงๆเนี่ยมีหลายสูตรมากเลย แต่สูตรที่แอมใช้คือแอมเอาขี้วัวนะคะเนี่ยยังเห็นก้อนขี้วัวอยู่เลยนะคะ เอาขี้วัวผสมดินนะคะ แล้วก็คลุกๆเข้ากัน แล้วก็เอาใส่เข้าไปในกระชังนี้ แล้วก็เติมน้ำประมาณ สูงประมาณนี้ค่ะน้ำไม่ลึกนะคะเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะเนี่ยก็จะได้แหนแดงสวยๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เอาไปให้ปูกินได้กุ้งหอยปูปลาเป็ดเห็ดไก่ได้หมดนะคะ ช่วยลดต้นทุนในการซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ลองทำดูนะคะ ที่ใครที่กำลังอยากจะลองเพาะแหนนะ